เอามาในส่วนของนางสาวรัชดา ธนาดิเรก ซึ่งเป็นรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีนะครับ ก็พูดถึงท่านนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชา ที่ได้สั่งการให้ศูนย์บริหารสถานการณ์การแก้ไขสถานการณ์ฉุกเฉินด้านท่องเที่ยวและกีฬาเร่งพิจารณานะครับ ในการเปิดด่านชายแดนการท่องเที่ยวนะครับ บริเวณสงขลา ยะลา นราธิวาส และก็สตูล ก็คาดว่าจะดำเนินการได้ประมาณมีนา 65 นะครับ เบื้องต้นเนี่ยก็ทราบว่าทางประเทศมาเลเซียเองก็ดำเนินการเช่นเดียวกัน นายกก็สั่งการให้กระทรวงการต่างประเทศสนับสนุนการประสานงานเรื่องนี้ เพื่อนำไปสู่ความเห็นชอบอย่างเป็นทางการทั้งสองฝ่ายนะครับ ทั้งนี้ก็แน่นอนนะครับ เรื่องของโควิดนะครับ อันนี้นางสาวรัชดาบอกว่าทั้งนี้ก็ความพร้อมนะครับ ในการของมาตรการโควิด ฟรีเทสติ้งนะครับ ของสถานประกอบการ รวมถึงการตรวจหาเชื้อโควิด-19 นะครับ อันนี้ในการเปิดให้นักท่องเที่ยวเนี่ยนะครับ อันนี้ก็จะส่งผล เพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะต้องมีการเข้มงวดกวดขันในเรื่องของโควิด-19 นะครับ อันนี้ทางนางสาวรัชดาก็บอกว่าสร้าง ตอนนี้เพื่อสร้างภูมิคุ้มกันให้กับตนเอง พร้อมกับรับนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติ ก็ขอเชิญพี่น้องประชาชนในพื้นที่เนี่ยแหละครับ ไปฉีดวัคซีนป้องกันโควิด-19 ซึ่งรัฐบาลก็ต้องการเร่งฉีดให้ครบสองเข็มในเด็กวัยเรียน และก็ฉีดเข็มกระตุ้นในกลุ่มผู้สูงอายุ ผู้ที่มีโรคเรื้อรัง เจ็ดกลุ่มเสี่ยงนะครับ สตรีมีครรภ์ในส่วนของสถานการณ์การแพร่ระบาดในจังหวัดชายแดนนะครับ ก็อยู่ระดับเฝ้าระวังเช่นเดียวกับ 25 จังหวัด ระบบสาธารณสุขพอเพียงในเรื่องเตียงรองรับผู้ป่วยอาการหนักนะครับนะ แล้วก็ยังยารักษาที่จะจ่ายกับผู้ป่วยในระบบ Home Isolation นะครับ และ Community Isolation นะครับ อันนี้ก็ยังเน้นย้ำในเรื่องของโควิด-19 นะครับ พี่บ่าวเกรียง